สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกค่ะ ของมื้อวันที่ 22 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากแม่ตรีนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของแม่ตรีนะคะงวดที่ผ่านมานี่เขาวิ่งหานะคะงวดที่ผ่านมาแม่ตรีลงให้หาเป็นตัวเด่นเลยค่ะ พี่น้องคะเขามาวิ่งหาอีหลีเนาะแต่ว่าจับคู่นี่จับคู่บ่เขาสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ พี่น้องคะติดตามคือเก่าค่ะ พี่น้องติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอาแนวทางแรกนี้นะคะ ของแม่ตรีรัฐบาลไทยค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
สู้กันไหมล่ะ วันที่ 10 วันที่ 1 ธันวานี่พี่น้อง FC
ค่ะ
กดละบ่ไล่
กดไล่แม่นค่ะแม่ตรีค่ะ
จ้าเอากันไหมพี่น้อง FC วันนี้แม่ตรีขอโทษขออภัยได้หลาย
ค่ะ
ก็ตรงกันนะนะ6226แม่ตรีบ่ได้จับให้แม่ตรีก็มาความฝันหลาย
ค่ะ
ที่ว่าไปเฮียนกับนั่นน่ะนะ
โอ้แมนแมนตัวละค่ะแม่ตรี
เลขอันเลขเพี้ยนบ้านเด้อนี่แม่ตรีเว้าถึง
ค่ะ
บัดนี้ก็มันก็มาอีหลี62หั่นน่ะ
ค่ะ
แม่ตรีก็บอกได้เน้น FC อยู่ว่าระวังเด้อ9กับ6นั่นเป็นเลขตัวเดียวกันแมันบ่แม่ตรีก็มาให้62ตัวนางเอกเนาะ
ค่ะ
พระเอกนางเอกอยู่ทางหน้าน่ะก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของแม่ตรีแหละแม่นบ่
<laughs>
แม่ตรีบ่ได้จับให้พี่น้อง FC เพิ่นก็แม่ตรีจับให้คู่ใดพี่น้องก็สิจับเอาคู่นั้นตัว FC ก็ได้
ค่ะ
ตัวแต่ล่างตรงๆเอาเขาเรียงแล้วเนาะจ้าเนาะ
จ้าเอาเลยค่ะแม่ตรีค่ะ
บัดนี้หวย รัฐบาลไทยวันที่ 1ธันวาเด้อจ้าเด้อ
ค่ะ
วันเลขเล่าวนั่นพุ่นละวันจันทร์วันอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละมันบ่ยังออกง่ายดอกเปลี่ยนบ้านก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าแม่ตรีก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะแต่ว่ามันนั่งเฮ็ดบ่ทันได้คักหั้นนะ
จ้า
ก็เลยว่าเอารัฐบาลไทยวันที่ 1ธันวาไปก่อนเนาะจ้าเนาะ
ได้เลยค่ะ
เอาวิ่ง
ค่ะ
เด่นหารองสาม
เด่นหารองสามค่ะ
วงกลมให้อยู่
ค่ะ
เลขตาราง
ค่ะ
586
586ค่ะ
923
923ค่ะ
จับคู่ 32
32ค่ะ
53
53ค่ะ
63
63ค่ะ
62
62ค่ะ
38
38ค่ะ
34
34ค่ะ
59
59ค่ะ
แม่ตรีบ่ได้ถิ่มมันแล้วล่ะตัวนี้ล่ะตัวมันเฮ็ดทิ้งงวดที่ผ่านมานี่
ค่ะ
ตัวตรงๆอยู่ทั้งก้อนทั้งหน้านี่แหละจ้ะ
จ้ะ
มันนี่ก็39
39ค่ะ
92
92ค่ะ
28
28ค่ะ
51
51ค่ะ
เอาเลขสามตัวบัดนี้ก็มีอยู่สี่หาง
ค่ะ
332
332ค่ะ
953
953ค่ะ
234
234ค่ะ
353
353ค่ะ
ในกอดข้อกันมานี่ก็เลยถือว่าเป็นตัวเด่นเลยนะ
จ้ะ
บัดนี้ก็เอาวงกลม
ค่ะ
32วงกลม
32ค่ะ
53วงกลม
53ค่ะ
63วงกลม
63ค่ะ
62วงกลม
62ค่ะ
38วงกลม
38ค่ะ
34วงกลม
34ค่ะ
51วงกลม
51ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้หันให้ระวังนะจ้าเด้อตัวนี้ให้ระวังที่สุดนี่1กับ0เป็นเลขตัวเดียวกันจ้า
อืมค่ะแม่ตรี
มันจะย่านเป็น50โอ้ยอยากเพิ่ม50ลงน้ำอีกเด้นี่แอด
เพิ่มบ่สนะแม่ตรี
จ้าจ้าเพิ่ม50ลงน้ำ
50ค่ะ
จ้าเพิ่ม50ลงน้ำ1 กับ0น่ะมันเป็นเลขตัวเดียวกันนะเพราะว่าแม่ตรีให้เลข51ยันเป็น0จังซี่แม่จ้าเอาเพิ่มลงน้ำเต็มสูตรเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ จ้ะ ได้ค่ะแม่ตรีคะ
12 หาง
ค่ะ
จ้าเพราะว่าเพิ่ม มันติดหนึ่งคู่เดียว
ค่ะ
เอา50ลงน้ำได้เด้อ
ได้ค่ะแม่ตรีคะ
เพราะว่า0กับ1มันแทนกัน
ค่ะ
แต่ว่าส่วนที่เลขสามตัวเนี่ยก็มักเท่าๆกันนี่แหละตัวใดอยู่ทางหน้าก็แม่ตรีก็มักตัวนั้นละหลายกว่าหมู่ละจ้า
ค่ะแม่ตรี
ที่แม่ตรีมักชอบเนี่ยแม่ตรีก็มัก332
จ้า
แล้วก็953นี่ละจ้า
ค่ะแม่ตรีคะ
พระเอกนางเอกขึ้นหน้าก่อนนี่ละจ้า
ค่ะ
เอาอันงบหน่อยทุนหน่อยเด้อจ้าเด้อ
จ้า
งบหน่อยทุนหน่อยแม่ตรีก็ให้เป็นสี่คู่สี่หางคือเก่าหั่นละสูตรดั้งเดิม
ค่ะ
32ดอกจัน
32ค่ะ
53ดอกจัน
53ค่ะ
63ดอกจัน
63ค่ะ
62ดอกจัน
62ค่ะ
นะจ้างบหน่อยทุนหน่อยตัดออกมาอีกแม่ตรีก็ให้สองคู่สองหางนะจ้าเด้อ
จ้า
32
32ค่ะ
ดอกจัน53ดอกจันนี่ล่ะพระเอกนางเอกละจ้านี่นะ
อืม ค่ะแม่ตรี
พระเอกนางเอกเลยละจ้า
ค่ะ
นี่ล่ะแต่ว่าอยู่ในส่วนอยู่ในตารางนะแม่ตรีก็บ่จับให้นี่ก็มี52แล้วก็86แล้วก็56นี่แม่ตรีบ่ได้จับให้เด้อจ้าเด้อเบิ่งเอา
อืมค่ะแม่ตรี
แม่ตรีจับให้นี่ก็ถือว่าดวงของแม่ตรีล่ะคืออยู่ในนี่ล่ะ ที่แม่ตรีบ่ได้จับให้ก็มี52 8 86แล้วก็56นี่ล่ะจ้า
ค่ะ ค่ะ
96หมู่นี่ล่ะคันมันสิเป็นน่ะจ้าคันแม่ตรีจับไปหลายหามันก็หลายโพดอยู่ในตารางนั่นน่ะแม่ตรีก็เลยเรียกเอาล่ะจ้า
อืม จ้าแม่ตรีคะ
เพราะว่าก็เป็นตัวเด่นอยู่ในตารางเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
ยามใดยามนั้นบ่ว่าลาวบ่ว่าไทยเดด
ค่ะ
แต่ซ้ำๆมานี่แอดเบิ่งบ่ในตารางน่ะพิแต่ว่าแม่ตรีจับให้บ่ถือซื่อๆก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของแม่ตรี
แม่นในตารางเข้าดีดีเนาะค่ะแม่ตรี
เอาแม่ตรีก็ว่าเลข10คู่10ตัวเนี่ยก็ถือว่าตัดออกก็ คัดออกมาอยู่6หางเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่ามันเด่นดีอยู่นะ มาอย่างนั้นก็มาเข้าดีอยู่นะพี่แต่ว่าแม่ตรีจับคู่บ่ถือซื่อๆ
ค่ะแม่ตรี
นี่ล่ะ
บ่ทันได้ฝันติคะจากพุ่นมาพี่เนี่ยบ่ทันได้ฝันจักเทื่อบ่คะแม่ตรี
จากแต่พุ่นมาพี่ยังบ่ฝันมีแต่สายคำนวณนี่นี่จ้ะ
โอ้ค่ะค่ะแม่ตรีได้ค่ะ
สายคำนวณอย่างเดียว
ค่ะ
ยังบ่ได้ฝันอยู่
จ้า
พุ่นล่ะใกล้ๆมื้อแล้วยังอีกจักมื้อล่ะหลายมื้ออยู่คันฝันก็สิเพิ่มอีก
หลายมื้ออยู่ ได้ค่ะแม่ตรีคะ
จะค่อยเพิ่มฝันน่ะฝันว่าจังไดคันฝันคันมันสิมาฝันตรงตัวเก่านี่ก็สิให้ตัวเก่าคือเก่าหั่นล่ะ
จ้าแม่ตรี
คันบ่ฝันก็คือแล้วเลยนะแอด
จ้าแม่ตรีคะ
อันนี้เป็นสูตรคำนวณนะจ้าเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะจ้าเนาะมักกะจัดขัดกะผ่าน
ค่ะ
ถึงว่ามันหลายตัวนี่ มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะมันก็มาเข้าอยู่แม่จ้า
จ้าแม่ตรี
แต่ว่าพี่น้อง FC น่ะฟังแม่ตรีไว้คัก9กับ6น่ะเป็นเลขตัวเดียวกัน ซึ่งวัดบางยานี่แม่ตรีก็เว้าอยู่ว่า9กับ6นี่ระวังเด้อมันสิเป็นตัวเดียวกัน มันก็เลยหันกลับลงมาตีลังกากลับไวโลด96งวดที่ผ่านมาเปลี่ยนบ้านนะจ้า
ค่ะ
แต่ว่าส่วน1กับ0ก็เป็นเลขตัวเดียวกันนี่แหละจ้า
ค่ะแม่ตรี
รักแม่ตรีคอยรักน้อยๆแต่รักไปนานๆคือเก่าล่ะ
<laughs> ค่ะแม่ตรี
<laughs> สูตร
<laughs>
เฮ็ดเลขได้3-4สูตรใส่กันมาบวกกันมันก็ได้กัน ก็เฮ็ดได้12คู่12หาง อันนี้ก็มาคิดว่าแล้วเอาคือมี50คือบ่เอาว่าซั่นมานอนคิดนอนอ่านอยู่นี่แม่ตรีก็ได้
จ้า
เอาลงให้เต็มสูตรก็น่าเอา50นำก็น่าเลขก็เด่นหาอยู่แล้วนะงวดนี้
ค่ะแม่ตรี
เลขเด่นหา เด่นหาก็มาลอง3ก็ถือว่าหานังเทียมก็กอดคู่กันมาเนาะก็เลยมาจับใส่เป็น53
จ้า แม่นค่ะ
35แล้วจ้ะ
ค่ะแม่ตรีคะ
นี่ละก็มีเท่านี้แหละจ้ะ
จ้าแม่ตรีค่ะ พอดีเวลา
พอเวลาไปล่ะ
พอดีเวลาเลยค่ะแม่ตรีเป๊ะๆค่ะ
จ้า
จ้า <laughs> เอาขอบคุณแม่ตรีด้วยค่ะ จ้า
จ้าคิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะพี่น้อง FC
ค่ะ
ดอยแบบโอ้เฮ็ดเลขให้หมู่ซื้ออยู่นี่ล่ะแม่ตรีก็ได้
<laughs> ค่ะแม่ตรี มี FC ผู้หนึ่งเพิ่นนำแม่ตรีดีดีเด้
นี่ตัว จ้า
จ้าฮะละโอเคค่ะแม่ตรีขอบคุณนะคะ
FC แม่ตรีมีแต่ผู้ปองๆดิ
ค่ะ
แม่นนั่นแม่ตรีเว้าจังซี่เพิ่นก็เอาไปหันหัวออกก็ได้อยู่แบบว่ามันเลขหลายตัว FC ก็บ่ซื้อหลายดอกจ้าซื้อตัวละ4บาท5บาท2บาทจังซี่ล่ะแอด
อืมค่ะแม่ตรี
เพิ่นได้ฟังแม่ตรีเว้านี่เพิ่นก็ถูกนำอยู่
จ้า
พ่อสุบินเราได้ตั้งหลายตัว
โอ้พอสุบินนี่ได้ประจำเนาะค่ะแม่ตรี
จ้าเราได้ประจำเด้
อืม
แต่8คู่8หางน่ะเฮ็ดน่ะเราได้8คู่น่ะ
ค่ะ
แล้วแต่เดี๋ยวนี้เราก็ได้ไปแล้วดิแอด8คู่น่ะมันก็เข้า26งวดที่ผ่านมาแม่นบ่
ค่ะ
แม่ตรีตัดทิมมันนี่26น่ะ
ค่ะ
แล้วว่าแม่ตรีอยู่เห็นบ่เห็นบ่ได้การบ้านบ่บ้านนี่ว่าซั่นแล้วว่า
ค่ะ
เรามาแซวแม่ตรีอยู่พอสุวินน่ะ
อืมเราโหลดได้ทุกงวดเนาะ
ว่าซั่นแม่ตรีมักตั้งแต่ความฝันเห็นบ่มันออกในตารางบ่หั่นน่ะ
ค่ะ
2662ระวางสิเรามาแซวแม่ตรีอยู่
อืมค่ะแม่ตรี
แล้วก็มาได้เลข3ตัวอีกเด้แอด
จ้า
แล้วถือเลขโต๊ดแหม
ถึงสามตัวอีกติเดี๋ยวนี้นะ
จ้าแล้วถือ3ตัวอีก283แหมพอสุบินน่ะ
โอ้ยเราคือเก่งแท้เราก็เอาในเบิ่งในตารางของแม่ตรีนี่ติ
จ้าแล้วเรามากวยเอาซึมอันซึม8หางซึมอันอยู่ใน
โอ้
ตารางซึมหยังแล้วมาดึงใส่กันนั่นแหม
ค่ะ
แล้วก็ว่าได้หลายดอกแล้วซื้อตัวละ2บาท3บาท
โอ้เราก็ค่าอยู่ได้เราได้ทุกงวดเนาะแม่ตรี
จ้าแล้วได้ซุงวดดิบ่แม่นแม่ตรีเว้าซื่อดิ
ค่ะ
เมื่อคืนแล้วก็โอนมาให้ก็แม่ตรีให้100ค่าปากกาแม่ตรีเด้อแล้วว่า แล้วก็บ่เล่นหลายนะแอด
โอ้ย โอ้
บ่เล่นพอได้ฟังแล้วว่า
ค่ะ
แต่ว่าคลิปนี้รถถือว่ามันแทบซุงวดดิ
จ้า
อันยามแม่ตรีหลุดแล้วก็ว่า โอ้ย ให้มันหลุดไปนะเถอะมันถือโพดถือเหลียย่านเขาว่าว่าซั่นแล้วว่า
<laughs> ค่ะ
นี่ละ
จ้า
ตอนนี้มีตอนนี้ละแอดกันพอเวลาแม่ตรีก็มีหยังก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง
จ้า
FC ทุกๆท่านล่ะจ้า
จ้าแม่ตรี โอ้ยเบิ่งคอมเมนต์มีแต่คนว่าโอ้ยแม่ตรีขึ้นฮอดแม่ตรีเนอะไปไสมาฉันเพิ่นว่า
จ้า
จ้าแม่ตรี
แม่ตรีก็คบกับ FC มานี่ก็เป็น6ปี7ปีแล้วเนาะจ้าเนาะ
โอ้ยเฉพาะว่าเพิ่นถามหาแล้วแม่เนาะ
เรียกว่า FC หลายล่ะจ้า300ท่าน
อืมค่ะแม่ตรีคะ
เพิ่นเห็นไปแล้วเพิ่นก็สิเห็นสุผู้สุคนล่ะติบัดนี้
จ้า
แม่ตรีก็ยังบ่ทันได้ปล่อยอยู่เด้ แต่ว่าก็สิได้มาเขียนมานอนคิดนอนอ่านมึงเฮ็ดแล้วเมื่อคืนนี่ประมาณ6
ค่ะ
ทุ่มตีหนึ่งตีหนึ่งบ่ได้จังค่อยได้นอน
อืมค่ะแม่ตรี
เพราะว่าสิเตรียมส่งอะนะ
ค่ะ
สิเตรียมส่งมื้ออื่นเช้าจังซี่แหมก็มื้ออื่นเช้าว่าเลยส่งให้เบิ่งแล้วรวยแต่เช้าจังซี่แหม
ค่ะแม่ตรีค่ะ
ให้ได้ปล่อยออกอากาศก่อนหมู่สิให้คนได้รู้ได้เห็นก็สิว่าเอาเลขผู้อื่นมาลงก็สิว่าอีกนะ
จ้ะ <laughs> ค่ะแม่ตรี
แต่ถือว่าล่าสุดอยู่แม่ตรีก็เฮ็ดไว้จังซั่นล่ะ
จ้ะ
เลขออกปั๊บเฮ็ดปั๊บแต่ว่าคำนวณกันกองเขานี่ยังค่อยกล้าปล่อยคันบ่คักก็บ่กล้าเด้แอดบ่กล้าปล่อยเด้
อืม แม่นอยู่ดอกแม่ตรี
จ้ะ
ค่ะ
แล้วคือว่าปล่อยไปแต่ว่าเมื่อเก็บตกก็สิเก็บตกให้อีกคือเก่าล่ะจ้าก็
ได้
เก็บตกก็สิคือเก่าล่ะนอกจากความฝันสิมาพาล่ะจ้ะ
จ้าแม่ตรีได้ค่ะ
นี่ล่ะก็มีเท่านี้ล่ะแอด
จ้าแม่ตรีขอบคุณแม่ตรีค่ะ
ปังๆคือเก่าเด้อ
จ้า
พี่น้อง FC ก็ได้
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแม่ตรีสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากแม่ตรีนะคะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องคะรัฐบาลไทยนะคะเอามาเบิ่งเลขตารางก่อนพี่น้องเลขตารางของแม่ตรีค่ะแถวแรกนี่586แถวล่าง923นะคะวิ่ง5กับ3แม่ตรีแล้วเด่น5นะคะเด่น5เนาะค่ะเนาะจับคู่ค่ะมี32 53 63 62 38 34 59 39 92 28 51 50นะคะ332 953 234 353พี่น้องคะเน้นๆมื้อนี้ค่ะเน้นๆก็คือ32 53 63 62 38 34 51 332 953เด่นสุดๆสำหรับคนงบน้อยพี่น้อง32กับ53นะคะตัวนี้พระเอกนางเอกว่าซั่นแม่ตรีแล้วว่าพระเอกนางเอก32กับ53รองลงมาก็สิเป็น63กับ62เด้อค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางของแม่ตรีงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องงวดที่ผ่านมานะคะแม่ตรีเล่าเขาวิ่ง หาเป็นตัวเด่นเป็นตัววงกลมนะคะแต่ว่าจับคู่งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อค่ะพี่น้องคะบ่เข้านะคะแต่ว่ากติตามคือเก่าพี่น้องคะสำหรับแนวทางของแม่ตรีเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยวันที่1ธันวาคม นะคะพี่น้องคะแนวทางจากแม่ตรีเด้อพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะแนวทางจากแม่ตรีค่ะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากแม่ตรีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใด ที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้อง ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้ค่ะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางจากแม่ตรีค่ะ ทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะพี่น้อง แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ